สวัสดีฮะ เดี๋ยวจะมา warm เล็กๆน้อยๆ เกมนงเกมนี้ ได้ข่าวว่า กูไม่ได้เล่นมานาน
We are now equipped to decode German radio transmissions.
เดี๋ยวแวร์มัก
Our T thirty-fours have been outfitted with eighty-five millimeter guns.
ตัวดีเรื่องด้าน รถแม่ แน่นอนนะอักษะ
They will further track the victory.
ตัวเป้งเรื่องรถอยู่แล้ว
T thirty-four eighty-five tanks are now ready for use. Use them to crush the Huns.
Use them to crush the Huns ฝั่งนู้นสร้างเวปเปิลว่ะ
Holding it is another.
นะสี่สองเนี่ยตูนะว่ามีนะฝั่งนู้นน่ะเฮ้ย ตะคลิปมาผมอยากเล่นคนตะคลิปว่ะ แม่งแลกแลกเลือดกัน ประสิทธิภาพในการแลกเลือดคนตะคลิปแม่งดี แลกหมัดกับศัตรู ดูดิว่าแมวบักมันจะออก เอ็ม จี มาเข้าบ้านผมไหมนะ คนตะคลิปสดๆมาถึงแล้ว แปลตรงเกินไอชิบหาย Fresh Conscript เดี๋ยว เอ็ม จี ไว้ที่หลัง ถ้ารูปเกมแย่น่าจะออกมาตึงแนวกัน ฝั่งนู้นเราไม่เราไม่เห็นเลยในนั้นเป็นหมอก เอ้ยสี่สองสองคันครับผมมันแน่ <coughs> ยึดดาวก่อนเลยนะเธอ เอามันนี่ดิ ช่างไปวิ่งกลางดิ คอนคลิป คอนคลิปโซเวียตในเกมนี้ไม่เหมือนโซเวียตในเลดเลิร์หรือยูรินะ เข้าบังเกอร์นี่คือยิงกันอย่างเดียว ไหนดูดาวสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาปะล่ามึงมาตรงนี้กูไปคัดออฟ <coughs> อู้ฐานเกณฑ์ฐานเกณฑ์
Red Army, at your here we go.
ทหารเกณฑ์นี่เขาเกณฑ์มาดีหรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้ดิ มา เอ็ม จี ไปไปถอย แหมว่าจะตัด cut off ซะหน่อยโยม
Enemy has taken our supply sector.
ไม่น่าเลย ออตตเป็นอีกแล้วเหรอโอ้โห วิ่งอะไร
M G squad awaiting orders.
แหมวิ่งวิ่งไก่เนี่ย เธอเนี่ย แน่วิ่งไก่ซะด้วยติ Engineer ปืนไฟ <laughs> โมโตท็อก เออพยาบาลก่อน อันนี้เข้าไป เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเคาะกำแพงว่ะครับ อุ้ย ไงพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ ว่าไม่ไหวเลยอ่ะตัวเนี้ย เฮ้ย เบิ้ล เอ็ม จี สัตว์ ว่าไม่ไหวแล้ว อุลาเข้าบ้านไป
Soviet enemy forces are capturing our supplies.
ค่าออฟน้ำมันอัวแล้ว
Waiting orders.
ตึงไม้ตึงมือจริงๆเลย
Take up positions inside. Forward, comrade. Move like your life depends.
M G is relocating.
Man down! I do not care.
Not sticking around here.
Keep your heads down.
We will get there.
We are bleeding, comrade. We are
Panzer Grenadier บัดนี้ ตอนนี้ เราก็เพิ่งเห็น Panzer Grenadier ติดเช็คแล้ว
Anti-tank gun is ready for action.
มา anti-tank กันมาหน่อย ได้ข่าวว่าแม่งยิงบังเกอร์แตก เราชอบนายมากว่ะ anti-tank โซเวียตแม่ง anti-tank ดีมาก บอกเลย มา ได้เวลาเล่น Heavy Object กันแหละ แปลตรงๆคือของใหญ่ ใหญ่แค่ไหน ไม่รู้ ถ้าเอาแท็กกาวยิงไปเรื่อยจะเป็นไรปะวะ ไม่แน่ใจ ก็ต้องลอง อ้อมหลังดีกว่า ตรงตรงนี้อูเลี้ยวเข้ามานี่ <coughs> แต่ก่อนอื่น แท็กกาว ในตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า
Enemy forces capturing supply sector.
คนแม่งไอสัตว์ อืม <laughs> ยังไง ยังไง
The enemy has taken our supply sector.
เฮ้ย ไม่ดีครับ ตรงนี้ไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลยครับ กระเป๋อเดียวไม่เป็นไร หาอะไรไปสกรีนดีกว่า ไป ต่อแตะต่อแตะมันหน่อย นี่ <laughs> เขาเรียกว่าไปโฉบ กูลาไล่หลังแม่งเลย
The sector is at risk. We are down to one hundred points. Enemy forces are neutralizing a sector.
อะไรวะ ติดที่อะไรวะ
Sturmovik close air support is available.
อ๋อ ไฟมันนี่ Sturmovik Air Support มันเอาอะไรที่อะไรมาเล่นวะ มา ตอนนี้โคตรนัวเลยบัดนี้
A squad of infantry has been killed.
Dead before retreat
Dead before retreat.
On the clip เอ้ย on the clip ยิง
We are suffering vehicle losses.
อี สัตว์
Enemy forces are capturing our supplies.
โคตรเปรี้ยวเลยกู
We have more conscripts at our disposal.
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อันนี้ก็ลุยเข้าไปไอ้สัตว์ มันทำกูไว้เยอะ ยิง รู้แล้วไอ้นี่วิ่งเหยียบกับกับระเบิดไปเลย เดี๋ยววิ่งลุยแม่งเลย แลกกันปะครับ
Shturmovik strike in progress.
เอาเงียนติดเงียน
The enemy has destroyed one of our vehicles.
Time to leave combat ได้เวลาไปแล้วสหาย ฝีมือโคตรตกเลยบอกเลยจังหวะนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มาดาว One thing เฮ้ยได้ข่าวว่าช่างหายไปหน่วยหนึ่งนี่
Machine gun ready. We'll capture it and hold it. If it is valuable, we will take it.
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม ชตุชา เล่นของใหญ่เลยนี้ ใจเย็น เอาฮาร์ปแท็กมาอีหยังจ้ะ
Combat engineers are standing by.
Combat engineers. Red Army, at your service. You need engineers?
เก็บกู้ระเบิดปะพี่น้อง
Machine gun area.
อะไรเนี่ยเฟรมโทรู้นะว่าข้างหน้ามีอะไรเราเลยไม่ไปไงนาย
Machine gun ready.
นี่เลย
Here we go. Ready. This land belongs to the people.
ดินแดนนี้เป็นของประชาชนเออหัวไปลูก คัดออฟแปะแคท เดี๋ยวได้เฮ จีกลับบ้านไป บังเขียว ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยคว้างไปเฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนเป้าหมาย เล่นควายแม่งเลยเล่นควายแม่งเลย <laughs> ไปไก่ย่างวิเชียรบุรีไอสัตว์ <coughs> ถอย เฮ้ยอะไรคุณ ปืนไฟ เอาไฟแลกไฟ เอาของขวัญ จากมาเดอร์แลนด์ กลับโว้ยไอ้เหี้ย วิ่งอะไรอ่ะ เสียฟรีนะแพนเซอร์เกนแพนเซอร์เกน bye bye <laughs> เรียบร้อยไอสัตว์ ไปเว้ยไปเว้ย แก๊งกองโจร มาเฟียชิบหายคนตะขิบกู แคสเรียบร้อยไปไปไม่น่าแลกรถถังเลยโคตรเสียดายรถถัง เอาเอาเอาผมอยู่นี่เนี่ยผมวิ่งเข้าใส่คุณเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หนีหนีหนีเอทีเอทีเอทีกัน มายิงแม่ง ไอ้สัส
The enemy is taking what we have secured.
โคตรเฮีย ตอนแรกแม่งโหดชิบหายเลยไอ้ สัส
The enemy has three hundred points remaining.
โอ้เล่นกันยี่สิบสี่นาทีแล้วต้องตัดคลิปก่อน มาทีสามสี่ยัดบ้านไปยิงดูดาวกูโหแปดสิบ ถ้าพลิกนี่ถือว่ามันเก่งเลยอะ
Our enemy has only two hundred points.
ต้องยอมรับ เลย เฮ้ย แผ่นเช็คแผ่นเช็คไอสัตว์ไม่เอาไม่เอาเล่นงี้ no no เฮ้ยเอาอะไรมาเล่นไม่เอาไม่เอาออกไปออกไป เฮ้ยยาตุชา ถอย
The enemy is encroaching on our territory.
อ๋อนี่ยิง ยิงนี่ดีไหมไม่ดีไม่ดี อาตุชาอาร์ตี้มันอยู่ไหนไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่หว่า หันไป อาตุชาหลบมา ตรงนี้ เตรียมตัวโผล่มานี่กูไปเอ้ยมาแล้วเว้ย วิ่งอ้อมโลกไปอู้ เฮียใส่ทับเพจได้ไงวะ ออสวินมาไงครับเนี่ยผมงง ออสวินมาไฟหน้ากันเหรอ
Supply sector under attack.
เอาดิ เอาดิออสวิน เฮ้ยถอยถอย คล้ายๆรอยออาร์ตี้เลยวะ ไอเดี๋ยวนี้ไปซ่อมนู่นไป วิ่งมาไปนู่นฮูล่า ไอสัตว์ฮูล่าไป
Our territory is falling into enemy hands.
โอ้งอุ้ยตูดตูดตูดเป็นตูด
We have a new T thirty-four standing by.
ตูดเป็น ตูดครับโอ้โหเข้าโกไปแล้วครับตอนนี้
Comrade, move like your life depends.
เมื่อกี้เกือบสวยแอทีสามสี่ไอ้สัตว์ No time to sightsee ด้านหน้าว่าไงยังจะมาอีกเหรอเนี่ย เอ็ม จี อยู่ตรงนี้เนี่ย ยังไง รู้หน้ารู้หน้าว่าตรงนี้จะเข้าอ่ะเรารู้หน้า ดาวไม่ให้ดาว
The enemy has taken our supply sector.
เฮ้ยเอาไงเข้าไปดิ หวังดาวเหรอนายไม่ให้ดาวหรอกเราไม่ให้ดาวนายหรอก
Establish our supply lines.
เอ ซี สภาพดีๆวิ่งลุยไปเลย ไปเลยควันไป ลุยไปออมหลัง ไป skill ก็มา เคลื่อนพลไปด้านหน้ายี่สิบเมตร รอดอไหมไอสัตว์ รถเฮียนี่เป็นไรไม่พังสักที ตรงนี้มาตรงนี้มาซ่อมไปชิบหาย ตรงนี้ถอย คาตูชายิงไปไม่โดน ตึงอ่ะตึงอ่ะคุณตึงอ่ะเฮ้ย ลุยไปเลย ลุยไปเลย ตูชายังไม่พร้อมไม่เป็นไร ดาวเหรอไอสัตว์ ตรงนี้เห็นไหมใครมา ไอสัตว์มาเลยมาเลย อ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลังอ้ออ้ออ้อมอ้อม เฮ้ยไม่แล้วเว้ยขาจร มึงขาจรกูขาประจำไป
Brave infantry have made the ultimate sacrifice.
ไอ้เหี้ยมาไง ไอ้เหี้ยแก๊สแตก สามดาวนะครับกูสามดาวนะครับ สามดาวนะครับ เล่นดาวโหมึงลนอ่ะถ้ามึงไม่ลนมึงคงชนะมาเลยกูให้ กูให้ ตรงนี้กูก็ให้
The enemy is taking what we have secured. We have taken the enemy down to fifty points.
มาวิ่งเข้ามามาตาย ขอมาคลิปซ่อมไป ไปซ่อมทีสามสี่ไป ไอ้นี่มาไปแนวหน้า ไปแอบหลอยบ้านมัน มันดี เฮ้ยอีกแล้วอ่ะดื้อเหรอคุณดื้อจังครับ คุณมาผมก็ใส่เลย โอ้ติด ทีสามสี่สองคันเลยครับผมให้ ผมให้ได้เท่านี้ มันนี่เลย เอ ที เอยไอ้นี่เอยมา เดี๋ยวเราเข้าบ้าน เฮ้ย โอเค โอเคนะโอเคนะ โอเค โอเคนะ Don't rush ไม่รีบ ไอสัตว์ ไป มาเล่นเอาฮาฮาแค่นี้แหละไอสัตว์ ม่วนดีบอกเลยคนนี้เล่นดีไป ชมมันด้วย จี จี ดับเบิลยู พี เออไป